ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
เวลาเราไปตรวจสุขภาพหัวใจแล้วได้ผลออกมา perfect นี่คือที่สุดของข่าวดีแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเบื้องหลังไอ้คะแนนศูนย์สวยๆเนี่ย มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่น่าประหลาดใจซ่อนอยู่ล่ะครับ เรื่องนี้ล่ะครับที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ก็เลยมาถึงคำถามสำคัญเลยค่ะว่า ไอ้ผลสแกนที่มันบอกว่าเคลียร์ทุกอย่างโอเคเนี่ย มันบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดได้จริง ๆหรอ หรือมันมีจุดบอดบางอย่างที่เครื่องมือมันมองข้ามไป นี่แหละครับ ประเด็นหลักที่เราจะมาคุยกัน โอเค ก่อนจะไปไกลกว่านี้ เรามาทำความรู้จักพระเอกของเรื่องกันก่อนดีกว่าครับ นั่นก็คือคะแนนหินปูนในหลอดเลือดหัวใจ หรือที่เรียกกันติดปากว่า ซี เอ ซี score นะครับ พูดง่ายๆเลย มันคือการสแกนหาคราบแข็งๆ ที่มีหินปูนมาเกาะในหลอดเลือดหัวใจของเรานี่แหละ แล้วถ้าเกิดผลออกมาเป็นศูนย์เป๊ะๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะแปลว่าโล่งอกได้เลย ความเสี่ยงในระยะสั้นนี่ต่ำมากๆ และก็เพราะว่าสัญญาณมันดูดีแบบนี้อะครับ ตามแนวทางปฏิบัติทางการแพทย์ส่วนใหญ่เลยนะ ถ้าใครได้ ซี เอ ซี score เป็นศูนย์เนี่ย คุณหมอก็มักจะบอกว่า อืม งั้นยังไม่ต้องรีบเริ่มยาลดไขมันก็ได้ เพราะดูแล้วเหมือนทุกอย่างยังโอเคอยู่ ควบคุมได้ดี แต่จุดหักมุมมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ที่เครื่อง ซี เอ ซี สแกนมันมองเห็นเนี่ย มันคือคราบพลักชนิดแข็งที่มีหินปูนเกาะแล้วนะครับ นึกภาพเหมือนกำแพงปูนที่แข็งโป๊กเลย แต่สิ่งที่มันมองไม่เห็นเลยก็คือพลักนิ่มที่ยังไม่มีหินปูนมาเกาะ ซึ่งไอ้เจ้านี่แหละครับ คือตัวร้ายในระยะเริ่มต้นเลย เป็นจุดกำเนิดของโรคหลอดเลือดแข็งตัว แล้วเจ้า ซี เอ ซี สแกนเนี่ยมองไม่เห็นมันครับ พอเรารู้แบบนี้แล้วมันก็น่ากังวลใช่ไหมครับ แล้วความกังวลนี่แหละครับ ที่นำเราไปสู่การศึกษาชิ้นสำคัญมากๆ เป็นงานวิจัยเรื่องหัวใจสเกลใหญ่เลยนะ จากประเทศเดนมาร์กที่เขาตั้งใจจะมาไขปริศนาเรื่องความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่นี้โดยเฉพาะเลย แล้วที่บอกว่างานวิจัยนี้น่าทึ่งเนี่ย มันไม่ใช่แค่คำถามที่เขาตั้งนะครับ แต่คือขนาดของมัน คือเขาศึกษาในคนจำนวนมากถึง สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน เยอะมากนะครับ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ทุกคนในกลุ่มนี้มีคะแนนหินปูนในหลอดเลือดเป็นศูนย์เหมือนกันหมดเลยครับ โจทย์ของนักวิจัยเนี่ยชัดเจนมาก มีอยู่ สาม ข้อหลักๆ ครับ ข้อแรกเลย เขาอยากรู้ว่าไอ้เจ้าคอเลสเตอรอลตัวร้ายหรือ แอล ดี แอล สูงๆ เนี่ย มันไปเกี่ยวอะไรกับพลักที่มองไม่เห็นหรือเปล่า ข้อ สอง แล้วถ้ามันเกี่ยวกันจริง ความเกี่ยวดองนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับโรคหัวใจในอนาคตได้ไหม และสุดท้าย ปัจจัยเรื่องอายุเนี่ย มันเข้ามามีผลกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน เอาละครับ แล้วผลที่ออกมาเป็นยังไง บอกเลยว่าน่าสนใจมากครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าข้อมูลชุดใหญ่นี้ เขาค้นพบอะไรกันบ้าง นี่คือตัวเลขแรกที่พอเห็นแล้วต้องหยุดคิดเลยครับ หนึ่งจุดสองหนึ่ง เท่า มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าทุกๆ หน่วยของคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล ที่เพิ่มขึ้นในเลือดเราเนี่ย โอกาสที่จะมีไอ้เจ้า plaque นิ่มซ่อนอยู่ มันก็เพิ่มขึ้นไปด้วยถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้โห นี่คือหลักฐานชิ้นแรกเลยนะ ที่มัดตัว แอล ดี แอล กับความเสี่ยงที่มองไม่เห็น แต่เดี๋ยวก่อนครับ ยังไม่จบแค่นั้น ดูตัวเลขต่อไปนี่สิครับ น่ากังวลกว่าเดิมอีก หนึ่งจุดสองแปด เท่า เพราะตัวเลขนี้มันไม่ใช่แค่โอกาสที่จะมี plaque ซ่อนอยู่แล้วนะครับ แต่มันคือความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจจริง ๆ ในอนาคตเลยนะ ที่เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่ แอล ดี แอล มันสูงขึ้น คือตัวเลขนี้มันกระทบกับชีวิตเราโดยตรงเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ประเด็นสำคัญที่สุดจากข้อมูลตรงนี้ก็คือ ต่อให้ผลสแกนจะออกมาสวยหรูเป็นศูนย์เลยนะ แต่ถ้าระดับ แอล ดี แอล มันสูง ความเสี่ยงมันก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่ดีครับ พูดง่ายๆ คือ คะแนนที่ดู perfect ไม่ได้หมายความว่าความเสี่ยงจากคอเลสเตอรอลจะหายไป และทีนี้เรามาถึงส่วนที่ผมว่ามันพีคที่สุดของงานวิจัยนี้แล้วครับ นั่นก็คือเรื่องของอายุครับ ซึ่งกลายเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญเลย ที่จะไขปริศนาทั้งหมดนี้ สิ่งที่ข้อมูลมันโชว์ให้เราเห็นเนี่ยชัดเจนมากเลยครับ ลองดูที่กลุ่มคนที่อายุน้อยที่สุดนะ คือกลุ่มที่ไม่เกิน สี่สิบห้า ปี จะเห็นเลยว่าความเชื่อมโยงระหว่าง แอล ดี แอล กับ plaque ที่ซ่อนอยู่เนี่ย มันแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มนี้เลยครับ คือความเสี่ยงมันพุ่งขึ้นไปเกือบ หนึ่งจุดสี่ เท่า แล้วความเชื่อมโยงนี้มันก็จะค่อยๆ ลดลงในกลุ่มคนที่อายุเยอะขึ้นไป แล้วข้อมูลเนี้ยมันบอกอะไรเรา มันกำลังบอกเราว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่แค่ค่า แอล ดี แอล ณวันนี้พรุ่งนี้ครับ แต่มันคือภาระที่สะสมมาตลอดชีวิต คือการที่ร่างกายของเราต้องเผชิญกับ แอล ดี แอล สูงๆ เป็นเวลานานๆนานๆ นี่แหละครับ คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลย ในช่วงเริ่มต้นของการเกิดโรคหัวใจ พอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาปะติดปะต่อกัน เราก็จะเห็นภาพใหญ่ที่มันเปลี่ยนมุมมองของเราต่อเรื่องสุขภาพหัวใจไปเลยครับ นี่คือบทสรุปสำคัญที่อยากให้จำไว้เลยนะ และเพื่อให้เรื่องนี้มันชัดเจนที่สุดนะครับ ผมขอยกคำพูดจากทีมวิจัยมาปิดท้ายตรงนี้เลย เขาสรุปไว้อย่างนี้ครับว่า การควบคุมคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล ในระยะยาวยังคงมีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในกลุ่มคนอายุน้อย แม้ว่าผลคะแนน CAC จะออกมาเป็นศูนย์ก็ตาม โอ้โห นี่คือคำยืนยันที่หนักแน่นที่สุดแล้วล่ะครับ งั้นเรามาสรุปกันให้เห็นภาพชัดๆ อีกทีนะครับว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันสำคัญยังไง ข้อแรกเลย คะแนน CAC เป็นศูนย์เนี่ย มันเป็นแค่ภาพถ่ายณจุดจุดๆหนึ่ง ไม่ใช่ตั๋วฟรีตลอดชีพนะครับ สอง. การสแกนแบบนี้มันพลาดสัญญาณเตือนภัยในระยะเริ่มต้นไปได้ สาม. LDL สูงก็ยังคงเป็นตัวการสำคัญเสมอ ไม่ว่าผลสแกนจะเป็นยังไง และสุดท้าย ข้อนี้สำคัญมากๆ โดยเฉพาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากมีสุขภาพดีเป็นนานๆเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้เนี่ย มันเลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนกลับไปคิดต่อนะครับว่า ถ้าเรามองไปถึงสุขภาพในระยะยาวจริง ๆ อะไรมันสำคัญกว่ากันครับ ระหว่างภาพถ่ายสุขภาพสวยๆนะวันนี้ กับเรื่องราวสุขภาพทั้งชีวิตที่ค่อยๆ ถูกเขียนขึ้นมาในทุกๆวัน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกเรื่องสุขภาพหัวใจกันนะครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่เอ่ออาจจะทำให้หลายคนมองเรื่องคอเลสเตอรอลเปลี่ยนไปเลย คือเราจะมาดูกันว่าเจ้า LDL หรือที่เรียกกันว่าไขมันเลวเนี่ย มันยังส่งผลต่อความเสี่ยงโรคหัวใจได้ยังไง แม้ว่าผลตรวจหาแคลเซียม หรือว่าหินปูนในหลอดเลือดหัวใจจะออกมาแบบใสๆเลย เป็นศูนย์หรือค่า CAC เท่ากับศูนย์นะครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็สดใหม่มากครับ มาจากงานวิจัยขนาดใหญ่เลย ตีพิมพ์ใน European Heart Journal เมื่อสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เร็วๆนี้เอง เขาไปดูข้อมูลจากทะเบียนผู้ป่วยโรคหัวใจของเดนมาร์กตะวันตกเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาสำรวจกันว่า งานวิจัยนี้มันบอกอะไรเราที่ซ่อนอยู่บ้าง โดยเฉพาะในกลุ่มอายุต่างๆ แล้วทำไมไอ้ค่า CAC เท่ากับศูนย์ที่พอได้ยินแล้วเราก็เออสบายใจจัง มันอาจจะยังไม่ใช่ภาพรวมทั้งหมดของสุขภาพหัวใจก็ได้นะครับ วันนี้เราก็มีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยขยายความเรื่องนี้กันครับ ปกติเลยเนี่ย เวลาเราพูดถึงค่าแคลเซียมในหลอดเลือดหัวใจหรือ CAC เนี่ย ถ้าผลออกมาเป็นศูนย์คุณหมอก็มักจะบอกว่า เออ สบายใจได้ ความเสี่ยงระยะสั้นต่ำอยู่แล้ว บางทีอาจจะยังไม่ต้องรีบกินยาลดไขมันอย่างพวกสแตตินอะไรแบบนั้น ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นั่นเป็นความเข้าใจทั่วไปเลย ซึ่งก็ไม่ผิดนะคะ ค่า CAC ที่เป็นศูนย์เนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ ในแง่ของความเสี่ยงระยะสั้นๆ แต่คำถามที่งานวิจัยชิ้นนี้เขาจุดประเด็นขึ้นมาก็คือ แล้วไอ้คราบพลัคหรือคราบไขมันที่มันเกาะผนังหลอดเลือด ชนิดที่มันยังไม่มีแคลเซียมมาเกาะล่ะคะ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าโรคหลอดเลือดแดงแข็งหรือ atherosclerosis เนี่ย มันคือการที่ไขมันคอเลสเตอรอลแล้วก็สารอื่น ๆ มันค่อยๆ สะสมพอกพูนอยู่ตามผนังหลอดเลือดแดงทำให้หลอดเลือดมันตีบลง กระบวนการเนี้ยมันเริ่มได้ตั้งแต่อายุยังไม่เยอะเลยนะคะ แล้วช่วงแรก ๆ พลัคพวกเนี้ยมันจะนิ่ม ๆ ยังไม่มีแคลเซียมคำถามก็คือว่า ในเมื่อยังไม่มีแคลเซียม แล้วระดับ LDL สูงๆเนี่ยมันยังสร้างปัญหาอยู่ไหม โดยเฉพาะในคนที่อายุน้อยๆที่เรามักจะคิดว่าเอ้ยยังห่างไกลโรคหัวใจอยู่เลย
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้วครับ คือ CAC มันเหมือนจับได้แค่ plaque ที่มันแข็ง มีหินปูนเกาะแล้ว แต่ตัวปัญหาจริง ๆ มันอาจจะเริ่มก่อตัวมาก่อนหน้านั้นนานแล้ว ในรูปแบบที่ยังไม่มีแคลเซียม และงานวิจัยนี้เขาไปศึกษาเรื่องนี้ยังไงครับ
ค่ะ เขาทำการศึกษาในกลุ่มคนจำนวนมากนะคะ เกือบเกือบสองหมื่นสี่พัน คนในเดนมาร์กตะวันตก คนกลุ่มนี้มีลักษณะร่วมกันคือ เขามีอาการบางอย่างที่ทำให้แพทย์สงสัยว่าอาจจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ แต่พอไปตรวจวัดแคลเซียมแล้วเนี่ยกลับได้ค่า CAC เท่ากับศูนย์ทุกคนเลย ทีนี้แทนที่จะหยุดแค่นั้นนะคะ เขาก็ส่งคนกลุ่มนี้ไปตรวจให้ละเอียดขึ้นอีกด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หลอดเลือดหัวใจ หรือ ซี ซี ที เอ ซึ่งเทคนิค ซี ซี ที เอ เนี่ยมันดีกว่าการตรวจแคลเซียมปกติ ตรงที่มันสามารถเออมองเห็นคราบพลักชนิดที่ยังนิ่มๆ ที่ยังไม่มีแคลเซียมเกาะได้ด้วยค่ะ
โห น่าสนใจมากเลยครับ คือใช้เทคโนโลยีที่ละเอียดขึ้นไปอีกขั้นเลย เพื่อจะหาคำตอบ แล้วกลุ่มตัวอย่างนี่อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ผู้สูงอายุก็มี ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงค่ะประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วเขาก็ติดตามคนกลุ่มนี้ไปนานพอสมควร เฉลี่ยประมาณ เจ็ด ปีกว่าๆเลยค่ะ เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้าง โดยที่วัดทั้งระดับ แอล ดี แอล ซี ตอนเริ่มต้น แล้วก็ตรวจหาพลักชนิดไม่มีแคลเซียมด้วย ซี ซี ที เอ แล้วก็ติดตามดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมีใครเกิดปัญหาเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจจริง ๆ บ้าง เช่น หัวใจวายเฉียบพลัน หรือว่าต้องไปทำบอลลูนขยายเส้นเลือดอะค่ะ
ครับ แล้วผลออกมาเป็นยังไงบ้างครับ ตกลงว่าในกลุ่มที่ CAC เท่ากับศูนย์เนี่ยเอ่อเจอปัญหา plaque ที่ซ่อนอยู่เยอะไหมครับ
ผลที่ได้นี่แหละค่ะที่น่าสนใจมาก ๆ ข้อค้นพบแรกเลยก็คือแม้ว่าทุกคนจะมี CAC เท่ากับศูนย์นะคะ แต่พอไปส่องด้วย ซี ซี ที เอ ปรากฏว่ามีถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ประมาณ หนึ่ง ใน เก้า คนเลยนะคะ ที่มีคราบพลักชนิดไม่มีแคลเซียมซ่อนอยู่ในหลอดเลือดหัวใจ
โห ไม่น้อยเลยนะครับ แสดงว่าค่า CAC เท่ากับศูนย์นี่ก็ไม่ได้แปลว่าหลอดเลือดเราจะสะอาดเอี่ยม ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไป แล้วระดับ แอล ดี แอล มันเกี่ยวกับการเจอ plaque ที่ซ่อนอยู่นี้ยังไงบ้างครับ
เกี่ยวโดยตรงเลยค่ะ มีความเชื่อมโยงที่ชัดเจนมาก คือยิ่งระดับ แอล ดี แอล ซี สูงเท่าไหร่ โอกาสที่จะเจอพลักชนิดไม่มีแคลเซียมนี้ก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ถ้าดูเป็นตัวเลขทางสถิติที่เรียกว่า adjusted odds ratio หรือ เอ โอ อาร์ ที่มีการควบคุมปัจจัยอื่น ๆ แล้วนะคะ ค่ามันอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ต่อระดับ แอล ดี แอล ที่สูงขึ้นทุก หนึ่ง มิลลิโมลต่อลิตร หรือ mmol นะคะ แปลง่ายๆก็คือ โอกาสเจอพลักชนิดนี้สูงขึ้นประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สำหรับ แอล ดี แอล ที่เพิ่มขึ้นทุกๆ หนึ่ง หน่วย เมื่อเทียบกับคนที่มี แอล ดี แอล ต่ำกว่าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะมีประเด็นที่น่าสนใจขึ้นไปอีก เพราะเหมือนว่าความเชื่อมโยงเนี้ยมันไม่ได้เท่ากันในทุกช่วงอายุใช่ไหมครับ เหมือนเคยเห็นว่าในคนอายุน้อยๆนี่จะชัดเจนเป็นพิเศษเลย
ถูกต้องเลยค่ะ นี่เป็นจุดที่งานวิจัยเน้นย้ำมาก ๆ คือในกลุ่มคนที่อายุน้อยกว่า หรือเท่ากับ สี่สิบห้า ปี ความสัมพันธ์นี้แข็งแรงมากจริง ๆ ค่า เอ โอ อาร์ พุ่งไปถึง หนึ่งจุดสามเก้า เลยนะคะ หรือพูดง่ายๆคือโอกาสเจอ plaque เพิ่มขึ้นถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อ แอล ดี แอล ที่สูงขึ้นทุกหนึ่งหน่วย แต่พอไปดูในกลุ่มที่อายุเยอะขึ้น อย่างเช่นมากกว่า หกสิบ ปี ค่า เอ โอ อาร์ นี้กลับลดลงเหลือแค่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ค่ะ คือโอกาสเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ ทำไมล่ะครับ ทำไมในคนอายุน้อยที่ แอล ดี แอล สูงถึงสัมพันธ์กับการมี plaque ชนิดไม่มีแคลเซียมมากกว่าคนอายุเยอะล่ะครับ ทั้งๆที่คนอายุเยอะน่าจะสะสมมานานกว่า
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ในคนอายุน้อยถ้า แอล ดี แอล สูง มันอาจจะเพิ่งเริ่มกระบวนการสร้าง plaque plaque ที่เกิดขึ้นก็เลยยังเป็นแบบนิ่มๆ ยังไม่มีแคลเซียม ซึ่ง ซี ซี ที จะตรวจเจอได้แต่ ซี เอ ซี ตรวจไม่เจอ ในขณะที่คนอายุมากขึ้น ถึงแม้ แอล ดี แอล อาจจะไม่ได้สูงเท่าตอนหนุ่มสาวแล้ว แต่ plaque ที่มันสะสมมานาน มันอาจจะเริ่มมีแคลเซียมมาเกาะแล้ว หรืออาจจะมีปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ ที่ส่งผลต่อการเกิด plaque มากกว่าแค่เรื่อง แอล ดี แอล อย่างเดียวก็ได้ค่ะ ถ้าจะให้เห็นภาพชัด ๆ นะคะ ในกลุ่มอายุน้อย น้อยกว่า สี่สิบห้า ปี คนที่ แอล ดี แอล สูงมาก ๆ เลย คือมากกว่า สี่จุดสาม มิลลิโมล per ลิตรเนี่ย มีโอกาสเจอ plaque ชนิดไม่มีแคลเซียมมากกว่าคนที่ แอล ดี แอล ต่ำๆ น้อยกว่า สองจุดห้า มิลลิโมล per ลิตร ถึง สองจุดหกเก้า เท่า
โอ้โหสองเท่ากว่าเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันสูงกว่ากลุ่มอายุอื่นอย่างชัดเจนเลย มันเหมือนกับว่า แอล ดี แอล สูงในวัยหนุ่มสาวนี่แหละ คือตัวการสำคัญมาก ๆ ในการเริ่มสร้าง plaque ระยะแรกสุดเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับการจับสัญญาณเตือนภัยตั้งแต่เนิ่นๆเลย ในกลุ่มที่ดูเหมือนจะยังไม่น่ามีปัญหาอะไร ทีนี้พอเรารู้แล้วว่า แอล ดี แอล สูง มันสัมพันธ์กับ plaque ที่ซ่อนอยู่แม้จะยังไม่มีหินปูน คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วไอ้ plaque ที่มองไม่เห็นด้วยวิธีตรวจมาตรฐานเดิมๆเนี้ย มันอันตรายจริง ๆ แค่ไหนครับ มันนำไปสู่การเกิดโรคหัวใจจริง ๆ อย่างเช่น หัวใจวาย หรือว่าต้องไปทำบอลลูนทำบายพาสหรือเปล่าครับ
คำตอบก็คือใช่ค่ะ งานวิจัยนี้เขาติดตามผลต่อไป แล้วก็พบว่าถึงแม้ค่า ซี เอ ซี จะเป็นศูนย์นะคะ แต่ระดับ แอล ดี แอล ที่สูงขึ้น ก็ยังคงเป็นตัวทำนายความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์โรคหลอดเลือดหัวใจ หรือ ซี เอช ดี ในอนาคตได้อยู่ดีค่ะ
เสี่ยงมากขึ้นแค่ไหนครับ พอจะบอกเป็นตัวเลขคร่าวๆได้ไหมครับ
โดยรวมนะคะ ทุกๆ หนึ่ง มิลลิโมล per ลิตรของ แอล ดี แอล ที่สูงขึ้น จะเพิ่มความเสี่ยงสัมพัทธ์หรือ relative risk ต่อการเกิด ซี เอช ดี ในอนาคตประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่าทางสถิติที่เรียกว่า adjusted hazard ratio หรือ เอ เอช อาร์ เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสองแปด ซึ่งค่านี้มันหมายถึงความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจในอนาคตเพิ่มขึ้นราวๆ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์สำหรับ แอล ดี แอล ที่สูงขึ้นทุก หนึ่ง หน่วย เมื่อเทียบกับคนที่มี แอล ดี แอล ต่ำกว่า ตลอดช่วงเวลาที่ติดตามผลประมาณ เจ็ด ปีนะคะ
แล้วความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นี่ มันพบในทุกกลุ่มอายุเลยหรือว่าเจอแค่ในกลุ่มไหนเป็นพิเศษครับ
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ คือความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนี้พบได้ในทุกกลุ่มอายุที่ทำการศึกษาเลยนะคะ ไม่เว้นแม้แต่กลุ่มอายุน้อย คือน้อยกว่า สี่สิบห้า ปี ซึ่งมีค่า เอ เอช อาร์ สูงถึง หนึ่งจุดสามเจ็ด หรือคิดเป็นความเสี่ยงเพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปค่ะ
แต่เอ๊ะเดี๋ยวนะครับ ถ้า แอล ดี แอล สูงมันเพิ่มความเสี่ยงชัดเจนขนาดนี้ ในทุกกลุ่มอายุเลย แม้แต่ในคนอายุน้อยที่ CAC เท่ากับ ศูนย์ ทำไมแนวทางปฏิบัติส่วนใหญ่ถึงยังบอกว่าถ้า CAC เท่ากับ ศูนย์ อาจจะยังไม่ต้องรีบรักษาละครับ มันมีมุมมองอื่นอีกหรือเปล่าครับ
มีค่ะ และนี่คือจุดที่ต้องทำความเข้าใจให้ดีมาก ๆ เลย เราต้องแยกแยะระหว่างความเสี่ยงสัมพัทธ์ relative risk กับความเสี่ยงสมบูรณ์ absolute risk นะคะ ไอ้ค่า เอช อาร์ หนึ่งจุดสองแปด หรือ หนึ่งจุดสามเจ็ด ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ มันคือความเสี่ยงสัมพัทธ์ที่เพิ่มขึ้น มันบอกเราว่าคนที่ แอล ดี แอล สูง เทียบกับคนที่ แอล ดี แอล ต่ำ มีความเสี่ยงมากกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้มันมีนัยสำคัญทางสถิติแน่นอนค่ะ
แต่
แต่มีอะไรต่อครับ
แต่ถ้าเราไปมองที่ความเสี่ยงสมบูรณ์ หรือโอกาสจริง ๆ ที่คนคนหนึ่งในกลุ่ม CAC เท่ากับศูนย์นี้ จะเกิดโรคหัวใจขึ้นมาภายใน สิบ ปีข้างหน้า ตัวเลขมันยังถือว่าต่ำอยู่นะคะ โดยรวมแล้วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองค่ะ ซึ่งมันใกล้เคียงกับความเสี่ยงของคนทั่วไปที่ไม่มีอาการอะไรเลย และก็ถูกจัดว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือถึงแม้ว่า แอล ดี แอล สูง จะทำให้เสี่ยงมากกว่าคน แอล ดี แอล ต่ำก็จริง แต่โอกาสเกิดโรคจริง ๆ ในภาพรวมของคนกลุ่ม CAC เท่ากับศูนย์ทั้งหมดเนี่ย มันยังน้อยมาก ๆ อยู่ คือประมาณไม่ถึง สอง คนใน ร้อย คนในรอบ สิบ ปีแบบนี้ใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ดังนั้นถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น การค้นพบนี้มันกำลังบอกเราว่า แม้ความเสี่ยงระยะสั้นของคนที่ CAC เท่ากับศูนย์จะดูต่ำมากๆก็ตาม แต่การมี แอล ดี แอล สูงตั้งแต่อายุยังน้อยๆ มันเหมือนการสะสมแต้มความเสี่ยงไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิตนะคะ การที่เรามองข้าม แอล ดี แอล สูงในคนอายุน้อยเพียงเพราะว่า CAC เท่ากับศูนย์อาจจะหมายถึงการปล่อยให้ความเสี่ยงมันค่อยๆ ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็อาจจะสายไปแล้ว
อืม เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยครับ เรื่องการมองความเสี่ยงในระยะยาวเนี่ย แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ งานวิจัยนี้เขาเจออะไรเกี่ยวกับเรื่องการรักษาบ้างครับ คนที่ตรวจเจอพลักซ่อนอยู่เนี่ย เขาได้รับการรักษาทันท่วงทีกันไหม
ตรงนี้ก็มีเรื่องน่าคิดเหมือนกันค่ะ เขาเรียกว่าเป็นช่องว่างในการรักษาหรือ treatment gap คือพบว่าคนที่ตรวจเจอพลักชนิดไม่มีแคลเซียมด้วย ซี ซี ที เอ เนี่ย มีแนวโน้มที่จะได้รับยาลดไขมันอย่างสแตติน แล้วก็ยาแอสไพริน มากกว่าคนที่ไม่เจอพลักก็จริงนะคะ ทั้งก่อนแล้วก็หลังการตรวจ
อ้าว ฟังดูเหมือนจะดีนี่ครับ แสดงว่าพอเจอพลักหมอก็ให้ยา
ใช่ค่ะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่เจอพลักแล้วได้ยาหรือว่าได้ยาเร็วพอค่ะ ข้อมูลมันชี้ว่ามีแค่ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์หรือราวๆหนึ่งใน สาม ของคนที่เจอ plaque เท่านั้นที่ได้เริ่มกินยาสแตตินภายใน หก เดือนหลังจากที่ตรวจเจอค่ะ
อ้าวแล้วอีกเกือบสองในสามแล้วครับ เกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะสิคะ และที่น่ากังวลไปกว่านั้นคือ พอไปดูเฉพาะกลุ่มที่เกิดเหตุการณ์โรคหัวใจขึ้นมาจริง ๆ ในระหว่างที่ติดตามผลอยู่ พบว่าประมาณ หนึ่ง ใน สาม ของคนกลุ่มนี้เพิ่งจะมาได้เริ่มกินยาสแตติน หลังจากที่เกิดเรื่องไปแล้ว
โอ้โห ฟังดูน่าเสียดายโอกาสในการป้องกันมาก ๆ เลยนะครับ คือมีข้อมูลเตือนภัยอยู่ตรงหน้าแล้ว แต่กลับไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ มันเป็นเพราะอะไรได้บ้างครับ ความตระหนักรู้ของแพทย์หรือผู้ป่วยเอง หรือว่าแนวทางการรักษาตอนนั้นมันยังไม่ชัดเจนสำหรับกลุ่ม ซี เอ ซี เท่ากับศูนย์ที่เจอ plaque แบบนี้ครับ
หรือความไม่แน่ใจในแนวทางปฏิบัติสำหรับคนไข้กลุ่มนี้ ที่ดูเหมือนว่าความเสี่ยงสัมบูรณ์จะต่ำแต่กลับมีหลักฐานของโรคในระยะเริ่มต้นซ่อนอยู่ ซึ่งงานวิจัยนี้ก็เหมือนมาชี้ให้เห็นว่าเราอาจจะต้องกลับมาทบทวนเรื่องนี้กันใหม่อีกทีค่ะ
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ เหมือนจะมีอีกประเด็นที่ฟังดูย้อนแย้งนิดๆแต่ก็น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับว่า จริง ๆ แล้วใครคือกลุ่มที่เกิดโรคหัวใจมากที่สุดในการศึกษานี้
ใช่เลยค่ะ นี่คือสิ่งที่นักวิจัยเรียกว่า paradox หรือความย้อนแย้งนั่นเอง คือกลายเป็นว่าเหตุการณ์โรคหลอดเลือดหัวใจส่วนใหญ่ในการศึกษานี้ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์กลับเกิดขึ้นในกลุ่มคนที่ตอนแรก ตรวจไม่พบคราบพลักชนิดไม่มีแคลเซียมใด ๆ เลยด้วยซ้ำในการสแกน ซี ที ซี ที เอ ครั้งแรก
อ้าว ไงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ไหนว่า แอล ดี แอล สูงสัมพันธ์กับ plaque แล้ว plaque ก็สัมพันธ์กับโรค แล้วทำไมคนที่ดูเหมือนจะสะอาดที่สุด กลับเกิดเรื่องมากที่สุดล่ะครับ งงเลยครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่นักวิจัยเขาก็พยายามหาคำอธิบายกันอยู่นะคะ มีความมีความเป็นไปได้หลายอย่างเลย อย่างแรกอาจจะเป็นข้อจำกัดของ ซี ซี ที เอ เอง ที่ถึงแม้จะละเอียดกว่า ซี เอ ซี ก็จริง แต่ก็อาจจะยังมองไม่เห็น plaque ที่เพิ่งเริ่มก่อตัวจริง ๆ หรือว่าเล็กมากๆได้ สอง อาจจะมีการวินิจฉัยกล้ามเนื้อหัวใจตายหรือ เอ็ม ไอ ที่คลาดเคลื่อนไป หรืออาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นที่ไม่ใช่หลอดเลือดแข็งตัวโดยตรง เช่น มีลิ่มเลือดอุดตันจากที่อื่น หรือผนังหลอดเลือดเกิดฉีกขาดเอง สาม คืออาจจะมีการเกิด plaque ขึ้นมาใหม่ หรือว่า plaque เดิมมันแย่ลงอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาระหว่างที่ตรวจ ซี ซี ที เอ ไปแล้ว กับตอนที่เกิดเหตุการณ์ซึ่งมันอาจจะห่างกันหลายปีก็ได้ค่ะ
หมายความว่าถึงแม้จะตรวจไม่เจออะไรเลยในตอนแรก ทั้ง ซี เอ ซี และ plaque แบบไม่มีแคลเซียม ก็ยังวางใจไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ดี
ถูกต้องค่ะ ข้อสรุปจากประเด็นที่ดูย้อนแย้งนี้นะคะ ก็คือการมี ซี เอ ซี เท่ากับ ศูนย์ และไม่เจอ plaque ด้วย ซี ซี ที เอ เนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ ความเสี่ยงมันต่ำมากจริง ๆ ค่ะ แต่มันก็ยังไม่ใช่ศูนย์ คือยังมีโอกาสเกิดปัญหาได้อยู่เพียงแต่ว่าต่ำกว่ากลุ่มอื่นๆ มากเท่านั้นเองค่ะ
นี้มันบอกอะไรกับเรากันแน่ เกี่ยวกับเรื่อง แอล ดี แอล กับ ซี เอ ซี เท่ากับศูนย์
ค่ะ สรุปสั้นๆ ก็คืออย่างนี้นะคะ หนึ่ง ซี เอ ซี เท่ากับ ศูนย์ ไม่ได้แปลว่าปลอดภัยเสมอไปค่ะ มันแค่บอกว่ายังไม่มีหินปูนมาเกาะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มี plaque ชนิดนิ่มๆ ซ่อนอยู่ สอง แอล ดี แอล ยังคงมีความสำคัญ แม้ CAC เท่ากับ ศูนย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนอายุน้อยๆ ระดับ แอล ดี แอล ที่สูง สัมพันธ์อย่างชัดเจนกับการมี plaque ชนิดไม่มีแคลเซียมที่ซ่อนอยู่ค่ะ สาม. LDL สูงทำนายความเสี่ยงระยะยาวได้ ถึงแม้ความเสี่ยงสัมบูรณ์ในระยะสั้นๆ ของกลุ่ม CAC เท่ากับ ศูนย์ จะต่ำ แต่ LDL สูงก็ยังคงเพิ่มความเสี่ยงสัมพัทธ์ที่จะเกิดโรคหัวใจในอนาคต ได้อย่างมีนัยสำคัญในทุกกลุ่มอายุเลย สี่. อย่ามองข้าม LDL ในคนอายุน้อย เพียงเพราะว่า CAC เท่ากับ ศูนย์ ไม่ควรทำให้เราชะล่าใจเกี่ยวกับระดับ LDL ค่ะ โดยเฉพาะในคนอายุน้อย เพราะมันคือการสะสมความเสี่ยงไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิต
ชัดเจนเลยครับ ฟังดูแล้วเหมือนเราต้องปรับมุมมองเรื่องนี้กันพอสมควรเลย แล้วทั้งหมดนี้มันส่งผลต่อแนวทางการดูแลสุขภาพหัวใจในปัจจุบันยังไงบ้างครับ เราควรจะต้องเปลี่ยนวิธีคิด หรือว่าวิธีปฏิบัติตัวกันไหมครับ
ดิฉันคิดว่ามันมีนัยสำคัญหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกก็คือเราอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นแบบการใช้ค่าแคลเซียม scoring เท่ากับศูนย์เพียงอย่างเดียวในการตัดสินใจว่าจะเริ่มป้องกันโรคหัวใจอย่างจริงจังเมื่อไหร่ โดยเฉพาะในคนอายุน้อยๆ ที่มี LDL สูง การรอจนกระทั่งแคลเซียมมันไม่เป็นศูนย์อีกต่อไปแล้ว อาจจะช้าเกินไปสำหรับการป้องกันที่ดีที่สุดก็ได้ค่ะ งานวิจัยนี้มันเหมือนกระตุ้นให้เรากลับมาให้ความสำคัญกับระดับ LDL มากขึ้น แม้ในคนที่แคลเซียม scoring เท่ากับศูนย์ก็ตาม โดยเฉพาะในคนอายุน้อยที่ LDL สูง ถึงแม้ความเสี่ยงสัมบูรณ์ระยะสั้นจะต่ำ เราอาจจะต้องเริ่มคุยกันเรื่องกลยุทธ์การลด LDL ตั้งแต่เนิ่นๆเลย ซึ่งอาจจะเริ่มจากการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การกินอาหารอย่างเข้มข้นก่อน แล้วถ้ายังไม่ได้ผลจริง ๆ ค่อยพิจารณาเรื่องยาต่อไป อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของเวลาค่ะ การที่งานวิจัยนี้ติดตามผลนานมาก บางคนเกิน สิบ ปี มันยิ่งตอกย้ำว่า ระยะเวลาที่เรามี LDL สูงสะสมอยู่ในร่างกายหรือ cumulative exposure เนี่ย มันสำคัญมาก ๆ จริง ๆ ต่อการเกิดโรคในระยะยาว ดังนั้นการจัดการ LDL ตั้งแต่อายุยังน้อย จึงเหมือนเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพหัวใจที่ดีในอนาคตนะคะ และสำหรับบางคนโดยเฉพาะคนที่มีปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ ร่วมด้วย การกลับมาตรวจ CAC ซ้ำในอีกหลายปีข้างหน้า ก็อาจจะเป็นประโยชน์ในการประเมินความเสี่ยงที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ค่ะ
ครับ ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าเราต้องมองภาพรวมแล้วก็มองไปในระยะยาวให้มากขึ้นนะครับ การตรวจสุขภาพหัวใจด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง อาจจะยังไม่พอจริง ๆ ต้องดูปัจจัยอื่น ๆ ประกอบกันโดยเฉพาะเจ้า LDL นี่ ที่ดูเหมือนจะเป็นผู้ร้ายเงียบ ๆ ได้เลย แม้ในคนที่ผลตรวจเบื้องต้นจะดูดีก็ตาม
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญก็คือ อย่าเพิ่งวางใจแค่ผลตรวจแคลเซียมออกมาเป็นศูนย์นะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณยังอายุน้อยอยู่ เพราะว่าไขมัน LDL สูงๆ มันอาจจะกำลังสร้างปัญหาอย่างเงียบๆ อยู่ในหลอดเลือดของเราก็ได้ แม้ว่าจะยังไม่เป็นหินปูนให้เห็นก็ตาม ผล CAC เท่ากับศูนย์นั้นน่าสบายใจในระยะสั้นค่ะ แต่มันไม่ใช่บทสรุปทั้งหมดของสุขภาพหัวใจในระยะยาวแน่นอน
ครับ ข้อมูลวันนี้ต้องบอกว่าเข้มข้นแล้วก็เปิดมุมมองใหม่ๆ ให้เราได้เยอะเลยครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองนำไปขบคิดต่อไหมครับ
อืมไอประเด็นหนึ่งที่น่าคิดต่อนะคะ คือต้องไม่ลืมว่างานวิจัยที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยเขาศึกษาในกลุ่มคนที่มีอาการน่าสงสัยเกี่ยวกับโรคหัวใจอยู่แล้วทำให้ต้องมาตรวจละเอียดคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วผลลัพธ์เหล่านี้มันจะเอาไปปรับใช้กับคนทั่วไปที่ไม่มีอาการอะไรเลย แต่ไปตรวจสุขภาพประจำปี แล้วบังเอิญเจอว่า CAC เท่ากับศูนย์ได้มากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะในคนอายุน้อยๆ ที่ไม่มีอาการเลยแต่ตรวจเลือดแล้วเจอว่า แอล ดี แอล สูงมาก แต่ CAC เป็นศูนย์ เราควรจะให้ความสำคัญกับการจัดการ แอล ดี แอล ของเขาเร็วกว่าแนวทางปัจจุบันหรือเปล่า เมื่อเราคำนึงถึงภาระความเสี่ยงที่มันสะสมไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิตของคนคนหนึ่งนะคะ นี่เป็นคำถามใหญ่ที่ยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็น่าจะเป็นประเด็นสำคัญมากๆ ในการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันในอนาคตเลยค่ะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจแล้วก็ท้าทายมากๆเลยนะครับ คงต้องรอติดตามงานวิจัยในอนาคตกันต่อไปสำหรับวันนี้ข้อมูลที่เราเจาะลึกกันก็ครบถ้วนแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ